เนี่ยอยู่ข้างบนหน้ารถนั่นน่ะ
ครับ สวัสดีครับ Tractor Backhoe จะพามาดูปั๊มลมเก่าญี่ปุ่นนะครับ มีหลากหลายนะครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่ นะ นี่นะฮะ ไฟ110 โวลต์ก็มี นะครับ อันนี้ไฟ110 โวลต์ครับ หลายตัวนะฮะมี20 30 ลิตร 50 ลิตร ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ไฟ3เฟส200 โวลต์ นะครับ นี่นะ3เฟส200 โวลต์ ตัวนี้ก็ประมาณ 150 ลิตร ท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe นะครับ 0816221299 0816221299 นะครับ เป็นปั๊มลมเก่าญี่ปุ่นนะ นี่นะฮะ30 ลิตร 30 L เป็นไฟ100 โวลต์นะ ไม่ใช้งานได้ดีนะครับ มีหม้อแปลงลูกหนึ่งก็ใช้ได้เลย ทางเราก็มีหม้อแปลงขายด้วยนะครับ สูบดีของญี่ปุ่น ชัวร์ ระบบใช้งานได้ดี ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe สาขาปากท่อราชบุรี 0816221299 0816221299 นะครับ เบาๆหิ้วออกได้เลย เคลื่อนย้ายง่ายครับ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6 ตัว ขายราคา แยกตัวนะครับ แต่ละตัวราคา จะไม่เท่ากันมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับโทรไปสอบถามกันได้ครับ